ด้านหลังผมตอนนี้นะครับเป็นทีวีไซส์ 55 นิ้วที่ราคาเนี่ยหมื่นกว่าบาทเท่านั้นนะครับ ที่สำคัญเลยก็คือเขาได้ panel QLED แถม OS เนี่ยเป็น Google TV ด้วย โอ้โห ไม่น่าเชื่อ นี่คือเจ้า aconatic นะครับในรุ่น 55 QS 710AN เป็นยังไง ไปดูกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับแบรนด์ทีวี aconatic คู่คนไทยกันมาอย่างยาวนาน ผมใช้คำนี้พูดไม่ผิดจริงๆนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เจ้าทีวีตัวนี้เนี่ยราคาถือว่าเป็นมิตรมากสำหรับคนไทยนะครับอุ้ย รีโมทมันไวไปไหนก็ไม่รู้ กดแป๊บๆมาทันทีนะครับ หลายคนอาจจะกังวลกันด้วยใช่ไหมครับว่าเวลาที่เราใช้งานทีวีเนี่ยโอ้ยบางครั้งทำไมเราไปซื้อทีวีมามันรู้สึกอืดมันรู้สึกช้า แต่มันจะไม่เจอกับเจ้าตัวทีวี aconatic ตัวนี้เลยนะ เพราะว่าผมลองกดแล้วเนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์ค่อนข้างแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ response ได้ค่อนข้างเร็วมากนะ อย่างเมื่อกี้ผมมือลั่นไปโดนนิดเดียว มันตอบโจทย์ทันที มันพลิกไปได้ทันทีนะครับ แล้วก็รีโมทเรียกได้ว่ารองรับสำหรับแอปคนไทยจริงๆนะครับ ก็คือมีทั้ง Netflix YouTube Prime Video นะครับแอป iQIYI นะครับ แล้วก็ VIU ก็คือพวกแอปหลักๆ แอปดังๆ ที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยเขามีให้ใช้งานหมดนะครับ แต่ว่าก่อนที่ผมจะไปพูดเชิงลึกขนาดนั้นเนี่ย เรามาดูดีไซน์ทีวีตัวนี้กันก่อน ทีวีตัวนี้นะครับเป็นไซส์ขนาด 55 นิ้ว ซึ่งการดีไซน์ของทีวีเนี่ยมันค่อนข้างแบบเรียกว่าไงอ่ะล้ำสมัยแล้วนะครับ ก็คือใช้ในส่วนของตัวขอบทีวีเนี่ยค่อนข้างบางนะครับ โลโก้ทีวีตรงนี้ aconatic อยู่ตรงนี้เลย แล้วก็มีไฟบอกสถานะ 4 จุดด้วยตรงนี้นะครับ ตัวขาเนี่ยก็จะเป็นขาแบบมีด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ ถามว่าแข็งแรงไหม ผมลองโยกให้ดูเลยครับ สมมติบ้านเลี้ยงแมว วิ่งมาชน ก็ไม่ได้ว่ามันจะล้มได้ง่ายขนาดนั้นถามว่าล้มได้ไหมมีสิทธิ์ล้มได้ แต่มันถือว่าค่อนข้างแข็งแรงอยู่เอาอยู่นะครับสำหรับทีวีไซส์ 55 นิ้วตัวนี้นะครับ เรื่องของความคมชัดทีวีตัวนี้เป็นทีวีแบบ 4K นะครับ ได้อัตรา refresh rate เนี่ยอยู่ที่ 60 Hz ด้วยกัน ซึ่งพอร์ตการเชื่อมต่อของเขาเนี่ยมีมาให้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว HDMI นะครับ มีทั้งหมด 3 ช่องด้วยกัน ซึ่งช่องด้านบนสุดเนี่ยรองรับ eARC นะครับ ก็คือคุณจะเอาไปใช้กับ soundbar หรือว่าเชื่อมต่อ Play 5เนี่ยให้มันแบบ response ทำงานทันที สมมติผมหยิบจอยนะครับอ่ะปุ๊บผมมีจอย 1 ตัวนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยเราจะไม่หยิบรีโมทเลยนะครับ เราสามารถกด 1 ครั้งนะครับ เพื่อเป็นการเปิดตัว PlayStation นะครับ มันก็จะรับคำสั่งในส่วนของตัว PlayStation แล้วก็ detect เข้ามาในการใช้งานของตัว Play ได้เลยนะครับ อันนี้ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์มาก ค่อนข้างใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกนะอันนี้ถือว่าดีเลย และต่อมานะครับในเรื่องของตัวพอร์ตเนี่ยเขายังมีในส่วนของตัวพอร์ต AV มาให้นะครับ ซึ่งตรงนี้เขาจะมีแถมสายแปลงอยู่ภายในกล่องนะครับ เราสามารถใช้กับพวกอุปกรณ์ device เก่าๆได้ รูสายแลนมีให้เสียบนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวช่อง USB Type A 2 ช่องด้วย ไม่ว่าจะเป็นตัว USB 2 USB 3 นะครับ และสุดท้ายนี้ก็จะมีในส่วนของตัวที่เอาไว้รองรับการเสียบ antenna และในส่วนของตัวลำโพงดิจิตอลแบบ SPDIF นะครับ อันเนี้ยเขาก็รองรับอยู่บางคนอยากจะใช้พวก soundbar ที่มันเป็นแบบ optical หรือว่าพวกเครื่องเสียงอะไรพวกนี้รองรับได้เต็มระบบเลยเฮ้ยในเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ยอันเนี้ยตัดปัญหาไปได้เลยนะครับ เรื่องของคุณภาพภาพอันนี้บอกกันตรงๆ มันเป็นทีวี 60 Hz ไม่ได้ 120 Hz หรือว่า 144 Hz มันไม่ใช่ทีวีที่ออกแบบมาสำหรับกลุ่ม gaming แต่ถามว่าเล่นเกมได้ไหมเล่นได้นะครับ ในเรื่องของตัว OS เนี่ย Google TV ใช้งานค่อนข้างสะดวกอยู่แล้ว ซึ่งเป็นไง เดี๋ยวเราไปลองใช้กันดูดีกว่า ส่วนเรื่องความเร็วการใช้งานเนี่ยอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับพอมันเป็น OS Google เนี่ยอันนี้ตัวเครื่องทำออกมาได้ดีสเปคที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างเร็วอันนี้ผมลองแบบเนี่ยเลื่อนไปเลื่อนมารวดเร็วนะครับสามารถเข้าได้หมดเลยเดี๋ยวผมจะลองเปิด Netflix นะครับปุ๊บใช้เวลา 1 2 3 4 5 ขึ้นแล้วนะครับผมแล้วก็สามารถใช้งานได้อันนี้ถือว่าค่อนข้างเร็วเลยมันอาจจะมีทีวีที่เร็วกว่านี้แหละแต่ในงบราคาประมาณ 15,000 ที่ผมหาดูเนี่ย 15,000 16,000 นะครับมันเข้าได้ค่อนข้างเร็วมากอันนี้ถือว่าใช้งานได้ไม่หงุดหงิดนะครับระหว่างโหลดเนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วแต่ว่าเวลาที่เลื่อนพวกนี้ขอเลื่อนเร็วนิดนึงนะครับผมลอง back กลับนะครับเข้า YouTube นะครับกดเข้าไปปุ๊บมันค่อนข้าง response ค่อนข้างไวอันนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับแล้วข้อดีอีกหนึ่งอย่างก็คือพอมันเป็น OS ที่มันเป็นตัว Google อ่ะมันโหลดแอปอะไรก็ได้นะครับอย่างเมื่อกี้หลายๆคนน่าจะเห็นนะครับนี่เดี๋ยวผมย่อกลับปุ๊บ VIU มี Disney มีนะครับ True ID iQIYI นะครับหรือว่าตัว IQ LYL นะครับอ่านไม่เคยออกเลยสักทีนะครับ Apple TV VTV HBO Go Spotify อะไรพวกเนี้ยมันสามารถดูได้หมดเลย Monomax นะครับผมมีทีวีเครื่องหนึ่งที่มันเป็นแบบจำกัด OS น่ะผมอยากดูพวกแอปแปลกๆเนี่ยก็ไม่สามารถดูได้นะบางครั้งแต่พอมันเป็นตัว Google เนี่ยอันนี้ก็มีให้หมดใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ True ID ก็มีให้ดูด้วยอันนี้ถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนไทยเลยใครที่แบบว่าจะซื้อทีวีเนี่ยจะดูแค่ความคมชัดทีวีอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะยุคนี้จะต้องดูด้วยว่ามันโหลดแอปอะไรได้บ้างรองรับในไทยหรือเปล่าเพราะว่าหลังละครซีรีส์มันก็ย้ายไปหลาย ๆ แอปมากนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมพาไปลองดูตัวอย่างหนังแล้วกันสักนิดนึงแล้วก็ภาพต่างๆที่ดูจาก YouTube ว่าเครื่องนี้ชัดแค่ไหนไปดูกัน
死者が数千。我が軍勢は壊滅状態。
เครื่องยนต์ก็ถูกเราคุมไว้ เคนมากับแกรนด์เกตกำลังบี้กันอย่างดุเดือดและกำลังขับผ่านอัฒจันทร์
กันเยอะมากว่าทำไมเดี๋ยวนี้พี่ไม่ทำคลิปประกอบอะไรนะทุย ทำไมเดี๋ยวนี้พี่ไม่ทำคลิปประกอบคอมเลยเราก็เลยกะว่าเดี๋ยวเราจะมาเดินซื้อคอมประกอบและในเรื่องของระบบเสียงตัวนี้นะครับ aconatic เนี่ยก็จะเป็นตัว Pure Sound นะครับก็คือเขาจะมีตัวลำโพงอยู่ด้านล่างตรงนี้กับตรงนี้นะครับผมทำให้เวลาที่เราดูหนังฟังเพลงเนี่ยเสียงมันก็จะพุ่งออกมาจากด้านล่างแล้วก็กระแทกตัวโต๊ะเด้งขึ้นมาได้นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันได้แบบ bass boost แล้วก็เป็นตัว 3D Surround ด้วยผมจะมีตัวคลิปวิดีโอตัวนี้ผมจะลองเปิดให้ฟังเลย นี่คือลองแบบเป็นไมโครโฟนที่ติดตัวผมคร่าวๆนะครับแล้วก็ลองยืนห่างจากทีวีประมาณเกือบๆ2 เมตร ได้ยินเสียงตามนี้เลยครับ เสียงดีแล้วมีมิติมากนะครับอันนี้เราจะลองเปิดสุดดูก็ได้นะครับ เสียงจะค่อนข้างเป็น surround มากตามนี้เลยครับ และความเจ๋งของ aconatic TV ตัวนี้นะครับที่มันมีตัว OS Google ก็คือโดยปกติอะถ้าสมมุติคุณจะดูคอนเทนต์ต่างๆ โดยการสั่ง Google คุณจะต้องกดปุ่มใช่ไหมครับ ตัวนี้ผมจะวางรีโมทไว้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาจะมีสวิตช์ตัวไมโครโฟน ผมจะดันมาทางด้านขวามือมันจะมีไฟจุด4จุดสีขาวติด อันนี้เปิดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ เฮ้ย Google เปิด YouTube
กำลังเปิด YouTube for
เป็นไง เฮ้ย Google เปิดรายการช่อง Extreme IT
รับทราบ วิดีโอบางส่วนอยู่นี่แล้ว
เฮ้ยเป็นไง เนี่ยคือความเจ๋งมากๆนะครับ ดังนั้นเวลาที่เราลืมวางรีโมทอะไรต่างๆ แล้วเราอยากจะสั่งการทีวีเนี่ย เราหารีโมทไม่เจอ เราก็สามารถสั่งได้เลยนะครับ เฮ้ย Google กลับหน้า Home ไม่ได้ว่าแค่ใช้สั่งเพื่อเข้า YouTube อย่างเดียวนะครับ เราสามารถสั่งได้ทั้งหมดเลย แล้วถ้าสมมติใครที่แบบว่าอยากจะดูทีวีแต่แบบขี้เกียจนั่งพิมพ์ในทีวีนะครับ เราสามารถใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ ก็เปิดตัวคอนเทนต์ YouTube ที่เราต้องการดูใช่ไหมครับ พอเปิดตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีตัว Chromecast โยนขึ้นไปนะครับ แล้วก็สามารถกดปุ๊บเลือกทีวีตัวที่เราต้องการนะครับ อันนี้เป็นทีวีในห้องนั่งเล่น ผมกดเสร็จปุ๊บ เห็นไหมครับ ตัวทีวีเนี่ยก็จะมีการเด้งตัว New Device ของ iPhone ของผมนะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อตัวคอนเทนต์แล้วก็เด้งขึ้นสู่ทีวีง่ายๆอย่างนี้เลยครับเดี๋ยวรอเขาโหลดมาครับ เป็นไง สะดวกมากนะครับ เรียกว่าสะดวกมาก แล้วก็หลังจากที่เราโยนขึ้นทีวีเนี่ยแล้วล่ะ เราก็ยังสามารถใช้ฟังก์ชัน Far Field ของตัว aconatic ต่อได้นะครับ Hey Google ปิดทีวี เรียบร้อยครับ ก็อันเนี้ยผมสามารถ shutdown ทีวีจบได้เลย โดยที่ไม่จำเป็นต้องจับรีโมท ทีเนี้ยพอเราสั่งปิดทีวีไปแล้วเราอยากเปิดทีวีแต่เราหารีโมทไม่เจอ เราก็ยังสามารถสั่งเขาต่อได้นะครับ Hey Google เปิดทีวี
ผลการค้นหาสำหรับ
กลับมาแล้วครับ เป็นไง คือสั่งปิดทีวีก็ได้ สั่งเปิดทีวีก็ได้ ไม่ต้องใช้รีโมทโคตรสบาย อ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาลอง test เกมกันดีกว่าว่าถ้าเล่น Play 5เนี่ยจะเป็นยังไง แล้วต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะพามาลองเล่นเกมแล้วกัน นี่เป็นตัว controller PlayStation 5 นะครับ เราสามารถย้าย Input ได้แบบง่ายๆเลย เพราะว่าตอนนี้ผมเสียบ HDMI ที่มันเป็นตัวช่อง eARC นะครับ เราสามารถกดปุ๊บ มันก็จะเด้งเข้ามา มันก็ detect อัตโนมัตินะครับ ผมจะลองเล่นเกม มาได้ไวมากนะครับ อันนี้ถือว่าค่อนข้าง response ดี แล้วก็มันสามารถส่งถ่ายข้อมูลได้ อ่ะไปเดี๋ยวเราลองเล่นกันดูครับ เพิ่มเสียงสักนิด เสียงลำโพงก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ คือถ้าดูหนังทั่วๆไปอะไรต่างๆลำโพงก็ไม่ได้จำเป็นอะไรมากมายนะครับผมโอเคใช้ได้ หลายคนอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยเล่นเกมทีวี 60 เฮิร์ตซ์มันจะมีปัญหาอะไรไหมผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ เนี่ยเล่น 60 เฮิร์ตซ์ภาพก็โอเคอยู่นะครับนอกจากคุณจะเป็นคนที่ซีเรียสจริงจังเกมเมอร์อะไรขนาดนั้นก็ลองดูกันนะครับลองดูกันอันนี้ลองเล่นให้ดูแล้วสำหรับการขับรถแข่งในเกมในจอ Play 5 นะครับซึ่งก็น่าจะเห็นแล้วนะครับว่าทีวีสเปคประมาณนี้เนี่ยจริงๆมันใช้ในเรื่องของ entertainment ต่างๆได้นะครับบางครั้งเราไม่จำเป็นที่ต้องไปซื้อทีวีสเปคสูงแพงๆนะครับเพราะพูดกันตรงๆเนาะทีวีสมัยนี้เนี่ยเราใช้งานกันประมาณ7ปี10ปีนะก็เต็มทนแล้วนะครับเราก็ไปรอรุ่นใหม่ดีกว่าไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับและที่สำคัญเลยทีวีเครื่องนี้มันไม่ใช่เป็นแบบทีวีที่แบบก็คือทีวีจริงๆมันก็ทีวีแหละผมพูดอะไรของผมวะแต่มันยังสามารถใช้พวกคำสั่งเสียงได้ด้วยนะครับบางคนแบบว่าขี้เกียจพิมพ์ใช่ไหมสมมุติว่าผมเข้าYouTube แล้วกันนะครับผมลองเข้า YouTube ก่อนแล้วเราสามารถใช้รีโมทเนี่ยให้มันเป็นไมโครโฟนได้นะครับแล้วก็สั่งการว่าเราอยากจะดูรายการอะไรอะไรพวกนี้เราสามารถสั่งในส่วนของตัวผ่านรีโมทได้นะครับมีโฆษณาอีกแล้วอันนี้ผมไม่ได้ล็อกอินตัว YouTube Premium ไว้เข้าไปที่ค้นหาครับตรงนี้แหละครับ voice search อ่ะเดี๋ยวเรามาลอง search กันดูเลยนะครับนี่ก็กดเข้าไปที่รูปไมโครโฟนนะครับตรงนี้เราสามารถตั้งค่าภาษาอังกฤษภาษาไทยได้นะครับคิดดูดิพูดปุ๊บแม่งขึ้นมาเลยไวเกิน อ่ะเดี๋ยวลอง search ใหม่ก่อนนะครับ ไวจัด โอมเพียงอาจารย์คง มาทันทีดูได้เลยไม่ต้องมานั่งกดทีละอันทีละอันนะครับหรือเราอยากจะ search อันอื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปตรงไมค์หรือว่าจะกดไมค์ตรงนี้เลยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ Extreme IT
ว้าว
ตึงมาทันทีนะครับอยากดูช่องอะไรอีกอะดูรายการ สร้างลังโจร มันสะดวกนะครับมันสะดวกจริงๆคือไม่ต้องนั่งพิมพ์ไม่ต้องนั่งกดทีละตัวใช้ไมโครโฟนของตัวนี้มันสั่งได้ค่อนข้างไวนะครับหรือถ้าสมมติบ้านคุณมีพวก Home Automation นะครับคุณอยากจะเชื่อมต่อเข้าแล้วก็สั่งการภายในบ้านเนี่ยอันนี้ก็สามารถทำได้นะครับหรือบางครั้งเราขี้เกียจเข้าไปในแอป YouTube ใช่ไหมครับเราก็สามารถกด search ตรงนี้ได้เลยนะครับก็คือมันจะมีรูปไมโครโฟนตรงนี้กดได้เลย โอมเพียงอาจารย์คง search เลยนี่คือข้อดีของ Google TV หลายคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ Google มันค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายแล้วก็ใช้งานได้สะดวกนะครับและที่สำคัญพวกแอปเมื่อกี้เห็นกันแล้วดูได้ทุกแอป iQIYI VIU YouTube Netflix Prime Video อะไรนะ Disney Plus ใช้งานได้หมดนะครับแล้วก็รีโมทอย่างที่บอกไปเนี่ยมันมีทุกปุ่มเลยนะครับสำหรับแอปดังๆเราไม่ต้องมานั่งกดหาอะไรต่างๆเราอยากเข้าแอป Netflix นะครับเรากดปุ่ม Netflix ทีนึงเนี่ยมันก็สามารถเข้าตัวแอปพลิเคชัน Netflix ได้ในทันทีนะครับเนี่ยผมกดปุ๊บ กำลังเข้าแล้วครับ อันนี้ก็รอไม่นาน มันอาจจะไม่ได้กดปุ๊บแล้วมาทันที กดปุ๊บรอแค่ติ๊ดเดียวจริงๆนะ แต่ว่ามันไม่ได้ถึงขั้นหงุดหงิดก็ลองดูแล้วกันกับเจ้าตัว aconatic 55 นิ้วนะครับ ที่มันเป็นตัวรหัส QS 710AN นะครับ ตัวนี้ผมถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะได้ทีวีในงบราคาประมาณหมื่นกลางๆ ไซส์ 55 นิ้ว ซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกตรงๆนะครับ ลองไปติดตามโปรโมชั่นกันแล้วกัน เพราะว่าเปิดตัวมาก็ขายอยู่ 29,900 บาท ราคามันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตามโปรโมชั่น อันนี้ไปลองดูแล้วกัน เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์รายละเอียดใต้ description ให้สำหรับวันนี้ทางผมน้อง XCAT นะครับ ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ ปิดทีวี เฮ้ย สะดวก ที่อย่างเงี้ยทำได้